ช่อง Tam Jai To Day พระชายาหมอยาเซียนบทที่ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบห้า อยู่ต่อหน้าสวีทั้งทั้งเขาไม่ใช่คุณชายไม่ที่เก่งทั้งบุญและบูมีชื่อเสียงโด่งดังเขาตั้งใจร่ำเรียนมาหลายปีนี้ไม่ว่าทั้งบุญหรือบูพยายามให้ตนเองมีความสามารถมากที่สุดเพื่อสามารถคู่ควรกับนาง แต่ก่อนหน้านี้เขาไม่เคยคิดมาก่อนว่าคนที่มีค่าที่สุดในใจของเขาคนอื่นกลับดูถูกแต่ตนเองที่เป็นคนธรรมดาขยันหมั่นเพียรกลับถูกยกย่องให้สูงเทียบฟ้า ตอนนี้นางยืนอยู่ตรงหน้าตนเองฟ้าสวรรค์รู้ดีในใจของเขามีความไม่เชื่อมั่นขนาดไหน ในใจถังกัวเอ๋ยยังคงรู้สึกเก้อเขินเพราะคุณชายไม่คนนี้จ้องมองนางอยู่ตลอดเวลาเสียมารยาทมากน้องสาวก็จริงๆเลยทำไมถึงได้ทิ้งนางแล้วหนีไปก่อนต่อไปจะไม่พานางออกมาอีก ข้าไม่ทราบว่าแม่นางชื่อแซ่อะไร ข้าชื่อสวีเถียนเถียนถังกัวเอ๋อกลัวว่าจะทำให้พ่อเสียหน้าพ่อเพิ่งได้รับแต่งตั้งให้เป็นเจ้าพระยาจงภักดีแต่ที่ผ่านมามีคนมากมายดูถูกเขา เถียนเถียนไม่ชิงหวามองดูนางแวบหนึ่งแววตายิ้มแย้มและดูอ่อนโยนและเป็นมิตรพูดไม่ออกว่าหล่อเหลาสง่างามแค่ไหนพร้อมพูดขึ้นว่าข้าชื่อไม่ชิงหวายินดีที่ ไม่ทราบว่าแม่นางชื่อแซ่อะไร ข้าชื่อสวีเถียนเถียนทั้งกัวเอ๋อกลัวว่าจะทำให้พ่อเสียหน้าพ่อเพิ่งได้รับแต่งตั้งให้เป็นเจ้าพระยาจงภักดีแต่ที่ผ่านมามีคนมากมายดูถูกเขา เถียนเถียนไม่ชิงหวามองดูนางแวบหนึ่งแววตายิ้มแย้มและดูอ่อนโยนและเป็นมิตรพูดไม่ออกว่าหล่อเหลาสง่างามแค่ไหนพร้อมพูดขึ้นว่าข้าชื่อไม่ชิงหวายินดีที่ แม่นางชอบอาวุธของข้า ทั้งกัวเอ๋อทำเป็นแสดงท่าทีตกใจพร้อมพูดขึ้นว่าที่แท้เจ้าก็คือคุณชายไม่หรือได้ยินชื่อเสียงมานานแต่ว่าคุณชายไม่เป็นบัณฑิตไม่ใช่หรือทำไมถึงได้ฝึกฝีมือการต่อสู้ด้วย ทั้งกัวเอ๋อยิ้มอย่างไม่มั่นใจฝีมือการต่อสู้ของนางความจริงยังไม่ถึงขั้นที่จะสามารถประลองกับใครได้ ดาบถูกยื่นมาตรงหน้าทั้งกัวเอ๋อนางค่อยมองเห็นลายสลักบนดาบอย่างชัดเจนว่าไม่ใช่ลายดอกอะไรแต่เป็นรูปลูกอมเป็นเม็ด คือลูกอมปกติข้าชอบลูกอมเขายิ้มพร้อมพูดขึ้นคิ้วโค้งเรียวเหมือนดาบฟันขาวสะอาด นางอดไม่ได้พูดขึ้นว่าชื่อเล่นของข้าก็คือกัวเอ๋อดาบเล่มนี้กับข้ามีวาสนาต่อกันจริงๆมีโชคชะตาต่อกันตรงไหนเขาตั้งใจเองต่างหากอาวุธทั้งหมดของเขาล้วนสลักเป็นรูปลูกอมทั้งหมด ทั้งกัวเอ๋ออยากรับเอาดาบเล่มนี้ไว้มากแต่จะรับของรักของคนอื่นได้อย่างไรนางส่ายหัวพร้อมพูดขึ้นว่าไม่ดีกว่าคุณชายน่าจะชอบดาบเล่มนี้มากข้ารับไว้ไม่ได้ นางย่อตัวทำความเคารพดวงตายิ้มแย้มยังแอบเหลือบมองดูดาบทองสำริดแวบหนึ่งพร้อมพูดขึ้นว่าหวังว่าโอกาสหน้าจะได้พบกันอีก หันร่างเดินจากไปตอนที่เดินลงบันได ยังรู้สึกได้ถึงสายตาตาร้อนรุ่มจ้องมองอยู่ด้านหลัง นางอดไม่ได้หันไปมองดูกลับเห็นตรงมุมหนึ่งบนกำแพงมีหัวน้อยๆของคนคนหนึ่งยื่นออกมาคือน้องสาวเจ้าหญิงไม่ใช่หรือ เจ้าคนนี้กลับจะตีก้นให้เจ็บเลยทีเดียว รอเมื่อมองไม่เห็นนางแล้วไม่ชิงหวาค่อยรวบสายตาแต่ในใจยังคงตื่นเต้นอย่างมากเขาคิดไม่ถึงจริงๆว่านางจะมายังแอบมองดูเขาอยู่บนกำแพง เขาไม่ไปครุ่นคิดถึงจุดประสงค์ของนางแค่นางมาก็เป็นสิ่งที่น่ายินดีดีที่สุดแล้ว แทบเป็นการอดใจไม่ไหวเขาหันกลับไปเปลี่ยนเสื้อผ้าเขาจะรีบไปขอพบโซฟูเหลิงที่จวนไม่ว่ายังไงก็ต้องขอร้องให้เขาช่วยเป็นสะพานเชื่อมรักให้กับตนเอง ช่อง Tam Jai To Day พระชายาหมอยาเซียนบทที่ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบหก โซฟูเหลิงเห็นไม่ชิงหวาที่ผ่านมาทั้งสองคนก็ไปมาหาสู่กันบ้างแต่ไม่มากโซฟูเหลิงสนิทกับอาจารย์ของเขามากกว่า ไม่ชิงหวามีอาจารย์สองคนคนหนึ่งเคยถูกจวินจูใหญ่อานขับไล่ออกมาต่อมาไหว้นักพรตท่านซานจุยเป็นอาจารย์ท่านซานจุยเป็นเพื่อนที่ดีของโซฟูเหลิงทั้งสองคนมักจะอยู่ด้วยกันแล้วคุยเรื่องสถานการณ์ในแผ่นดิน ท่านซานจุยเคยพาไม่ชิงหวามาหาโซฟูเหลิง เดิมอยากพามาแนะนำให้กับโซฟูแต่เด็กคนนี้กลับไม่อยากสอบบัณฑิตชั้นสูงไม่อยากรับราชการเป็นขุนนางสนใจอยากฝึกฝีมือการต่อสู้อย่างเดียวอยากเข้าไปฝึกฝนในค่ายทหาร แต่มาจากตระกูลแบบนั้นอยากเข้าไปในค่ายทหารถือเป็นเรื่องง่ายหรือหากเขาไปจริงๆจะวินจู่ใหญ่อานจะต้องไปอาละวาดถึงในค่ายทหารแน่ใครจะทนรับได้ ได้ยินไม่ชิงหวามาขอร้องให้เขาช่วยเป็นพ่อสื่ออย่างตรงไปตรงมาเช่นนี้โซฟูเหลิงโบกมือพร้อมพูดขึ้นว่าไม่เรื่องเกี่ยวกับพวกผู้หญิงพวกนี้ข้าไม่สนใจ แต่ตามที่ข้ารู้มา มีคนคนหนึ่งให้ความสนใจมาก และก็กำลังเตรียมการที่จะดำเนินการแล้วคนคนนี้ออกโรงเจ้าจะต้องสมหวังแน่ ไม่ชิงหวาได้ยินเช่นนี้ก็ถามขึ้นว่าคือใครโซฟูช่วยแนะนำได้ไหม โซฟูเหลิงหัวเราะพร้อมพูดขึ้นว่าแนะนำให้ไม่ได้แต่คนคนนี้มีนิสัยแปลกประหลาด เขาบอกว่าจะเป็นพ่อสื่อให้กับคนที่อยากรับใช้บ้านเมืองเท่านั้นอย่างเจ้าเจ้าไม่ได้อยากเป็นขุนนางและก็ไม่อยากที่จะรับใช้บ้านเมือง คาดว่าเขาคงไม่ยอมช่วย ไม่ชิงหวาพูดขึ้นว่าไม่ใช่ข้าก็อยากรับใช้แผ่นดินข้ารู้มาว่าราชสำนักจะจัดสอบจองหวนฝ่ายบู๊ปลายปีนี้ ข้าตั้งใจจะไปสอบจองหวนฝ่ายบู๊ ทำไมเจ้าจะต้องเดินเส้นทางฝ่ายบู๊ เจ้ารู้ไหมว่าจองหวนฝ่ายบู๊กับจองหวนฝ่ายบุญมีมูลค่าทางทรัพย์สินไม่เหมือนกันเลย ไม่ชิงหวาพูดขึ้นว่าราชสำนักเปิดสาขารับนักปราชญ์คนร่ำเรียนมากมายที่พยายามแซงคนข้างหน้าล้มลงไปคนข้างหลังก็กระโจนเข้าต่อสู้อย่างไม่ขาดสายราชสำนักไม่ขาดแคลนนักปราชญ์ที่มีความรู้แต่ด้านฝ่ายบู๊หลายปีนี้กลับค่อนข้างขาดแคลน ข้ารู้ว่าสอบได้จองหวนตนเองจะมีอนาคตอย่างที่สุดแต่หลายปีมานี้ข้าฝึกฝีมือการต่อสู้ฝึกฝนหัตถ์แห่งสงคราม ค้นคว้าวิจัยเกี่ยวกับอาวุธ หากได้เข้ากองทัพก็จะได้เป็นส่วนหนึ่งในการออกแรงกำลังพัฒนาฝ่ายบู๊ และในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมากองทัพได้ยกระดับค่าแรงทหารสามครั้งติดต่อกันแล้ว ถือเป็นการส่งเสริมให้คนเข้าร่วมกองทัพมากขึ้นสร้างแนวป้องกันที่แข็งแกร่งให้กับเป่ยถัง โซฟูเหลิงได้ยินเช่นนี้ก็ค่อนข้างแปลกใจแต่ก็กลับพูดขึ้นอย่างเรียบเฉยว่าตอนนี้ประเทศสงบประชาร่มเย็นภายนอกไม่วุ่นวายยังมีขุนนางบางคนถึงกับเสนอให้ตัดกำลังทหารสองแสนนายและฮ่องเต้ก็ทรงอนุญาตให้อภิปรายเรื่องนี้ ทำไมถึงคิดว่าฮ่องเต้ต้องการให้มีคนเข้าร่วมกองทัพมากขึ้นจะต้องรู้ว่าหากคุณกำลังทหารเยอะค่าใช้จ่ายในทุกปิดที่ต้องใช้จ่ายในการทหารก็จะเพิ่มมากขึ้นจ่ายเงินให้กับทหารว่างานราชสำนักจะไม่ค่าใช้จ่ายในส่วนนี้ได้อย่างไรเอาค่าใช้จ่ายการเลี้ยงทหารไปใช้ในการสร้างถนนซ่อมสะพานพัฒนาความเป็นอยู่ของผู้คนไม่ดีกว่าหรือ ไม่ชิงหวาส่ายหัวพร้อมพูดขึ้นว่าโสฝูพูดเช่นนี้ขออภัยที่ข้าน้อยไม่เห็นด้วย ตอนนี้ดูเหมือนว่าประเทศชาติสงบสุขแต่ชาติและเผ่าที่ทะเยอทะยานยังคงจับตามองเราอยู่ฮ่องเต้ก็น่าจะพิจารณาถึงจุดนี้ถึงได้เพิ่มค่าแรงของทหารอย่างต่อเนื่อง ยกระดับตำแหน่งของแม่ทัพต่อให้เป็นอย่างที่โสฟูพูดการเลี้ยงทหารต้องใช้เงินทองไม่น้อยสำหรับราชการสำนักก็ถือเป็นความกดดันและยากลำบาก แต่หลายปีมานี้ทำไมฮ่องเต้ถึงให้ความสำคัญเศรษฐกิจกับการค้าระหว่างพรมแดนก็เพื่อต้องการให้มีรายได้มากขึ้นกลับตุนอาหารไว้อย่างมากมายในยามสงบก่อสร้างกำแพงสูงและทหารที่แข็งแกร่งก็คือกำแพงที่แข็งแกร่งของเรา ไม่ชิงหวาอึ้งแล้วก็ครุ่นคิดขึ้นมา ไม่ทราบว่าคนนั้นที่โสฟูพูดถึงคือใครหรือ เขาสามารถเป็นพ่อสื่อให้ข้าได้จริงหรือ และเขาก็รอต่อไปอีกไม่ได้แล้ว ตอนนี้นางเป็นที่ชื่นชอบของผู้คนหากไปช้ากว่านี้ดีไม่ดีอาจจะถูกแย่งไปแล้ว เขาคือ โซฟูดื่มชาหนึ่งคำสายตาราวกับสุนัขจิ้งจอกเหลือบมองดูไม่ชิงหวาแวบหนึ่งพร้อมพูดขึ้นว่าก็ฮ่องเต้ที่เจ้าพูดถึงเมื่อกี้ไงในวันที่แต่งตั้งเจ้าพระยาจงภักดีเขาก็พูดขึ้นว่าเรื่องงานแต่งงานของสวีถังถังเขาจะเป็นคนจัดการและจะยกให้แต่งงานกับจอหงวน ไม่ชิงหวาร้องเสียงหลงจากนั้นก็รีบวิ่งออกไปแม้แต่ทำความเคารพกล่าวลาก็ลืมแล้ว เจ้าจะไปไหนโสฟูตะโกนถามขึ้นทางด้านหลังฟังดูเหมือนรีบร้อนแต่ความจริงคือสับยอก เตรียมสอบไม่ชิงหวาเดินจากไปอย่างไม่หันกลับมา โซฟูเหลิงพยักหัวอย่างพอใจชอบคนที่พูดแล้วก็ลงมือทำเลยแบบนี้ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง Tam Jai To Day นะคะ